ชาวไซย่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ขี้โกงที่สุดในดราก้อนบอลมันเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่คลิปนี้มาหาคำตอบกัน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายเลยนะครับถ้าพูดถึงเผ่าพันธุ์ชาวไซย่านับได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์นะครับที่โคตรแกร่งโคตรโหดและก็ขี้โกงสุดๆเลยในดราก้อนบอลซึ่งหลายคนนั้นมักจะมองข้ามสิ่งนี้ไปนะครับด้วยบริบทและการของการเปิดดราก้อนบอลมาเนี่ยชาวไซย่านั้นนะครับถามว่าเก่งไหมโอเคเก่งนะครับแต่มันก็ไม่ได้ดู peak มากมายอะไรเมื่อเทียบกับเผ่าพันธุ์อื่นนะครับที่แม่งดู top กว่านะครับอย่างเช่นเผ่าพันธุ์ของฟรีเซอร์อย่างนี้นะครับหรือจะเป็นจอมมารบูก็ได้นะครับหรือจะเป็นบิลที่เป็นเทพทำลายล้างก็ได้ มันดูมีหลายเผ่าพันธุ์นะครับที่น่าจะโกงกว่าชาวไซย่าแต่เอาจริง ๆ แล้วนะครับหากเรานับนะครับตามเนื้อเรื่องดราก้อนบอลผมว่าเผ่าพันธุ์ชาวไซย่านั้นก็มีความขี้โกงนะครับที่ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าคนอื่นเลยด้วยซ้ำแต่นะครับมันไม่ได้เป็นความขี้โกงนะครับจากที่แบบว่าเด็กมาแล้วโหดเลยแล้วโกงเลยนะแต่มันเป็นความขี้โกงนะครับในฐานะนะครับถ้าใครเคยเล่นเกมเนี่ยเขาเรียกว่าตัว late game ละกัน คืออาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเลยนะครับนับตั้งแต่วันแรกนะครับที่เกิดมานะครับด้วยพรสวรรค์มากมายโอเค มันก็จะมีบางจำพวกนะอย่างโบรลี่เนี่ยก็นับได้ว่านะครับแข็งแกร่งเลยมาตั้งแต่วันแรกๆนะครับด้วยพรสวรรค์ของตนเอง แต่นะครับสิ่งที่ชาวไซย่ามีนั้น และเป็นสิ่งนะครับที่ทำให้พวกเขานั้นเก่งในช่วงท้าย feel เหมือนกับว่าคุณเล่นเกม MOBA นะครับเป็น carry หนึ่งคนนะครับที่ต้องฟาร์มของก่อน และในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็จะกลายเป็นตัวแบกของทีมในช่วงท้ายหรือ late game นั่นเอง ซึ่งสิ่งนี้ผมว่าเป็นบริบทที่ดีที่สุดเลยในการที่เราจะนิยามในตัวของเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าและนี่มันก็เลยคือความขี้โกงของเผ่าพันธุ์นี้นะครับและถามว่าทำไมถึงมองว่าเผ่าพันธุ์ชาวไซย่านั้นถึงขี้โกงนะครับโอเค มันคงเทียบเป็นหน่วย unit ไม่ได้หรอกว่าขี้โกงที่สุดในดราก้อนบอลหรือไม่นะครับแต่ผมก็กล้าพูดว่าก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าเผ่าพันธุ์อื่น หากเรานั้นลองมาเจาะลึกกันดีๆ ถ้าพูดถึงอย่างแรกเลยที่ทุกคนนั้นนึกถึงเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าทุกคนนั้นนึกถึงอะไรนะครับก็ไม่ต้องเดาเยอะนะครับเพราะว่าเดาไม่ยากอยู่แล้วก็คือนึกถึงนะครับว่าเผ่าพันธุ์ชาวไซย่านั้นเป็นเผ่าพันธุ์นักรบนะครับก็คือเป็นเผ่าพันธุ์ที่รักในการต่อสู้มากๆ จนเรียกได้ว่านะครับถูกขนานนามนะครับจากคนในจักรวาลว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ป่าเถื่อนนะครับเพราะรักในการต่อสู้เน้นในการต่อสู้ล้วนๆเลยนะครับแล้วก็บรรพบุรุษนะครับของเผ่าพันธุ์ชาวไซย่านั้นป่าเถื่อนถึงขนาดที่ว่านะครับล้างเผ่าพันธุ์คนพื้นเมืองเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นที่อยู่อาศัยของตนเองนะครับจนเกิดเป็นดาวไซย่านะครับแล้วก็พวกชาวไซย่านั้นก็จะมีอาชีพในการล้างดาวคนอื่นด้วยนะครับ feel แบบว่าไปล้างดาวคนอื่น แล้วก็เอาดาวเนี่ยไปขายกับคนอื่นอีกทีนึงนะครับสำหรับเผ่าพันธุ์ไหนที่ต้องการนะครับที่อยู่ที่อาศัยของตนเองนะครับก็สามารถใช้งานนะครับนักรบชาวไซย่าได้ ซึ่งนี่เป็นความป่าเถื่อนนะครับจากการที่เผ่าพันธุ์ชาวไซย่าที่รากพื้นฐานเดิมของพวกเขานั้น ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะเป็นคนดีสักเท่าไหร่หรอกนะครับก็คือเน้นในการต่อสู้รักในการต่อสู้มากๆ จึงทำให้ด้วยบริบทนี้เผ่าพันธุ์ชาวไซย่าเด็กๆเนี่ยถามว่าเกิดมานั้นนะครับจะจับดินสอเนี่ยมาวาดรูปวาดเขียนนะครับหรือนะครับเขียนตัวอักษรเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้เน้นในส่วนนั้นเผลอๆนะครับอาจจะเป็น feel จอห์นวิกเลยด้วยซ้ำนะครับหยิบดินสอมาเพื่อสังหารผู้คนนะครับฝึกในการต่อสู้มันก็คือนะครับเป็นสายเลือดนักรบเนี่ยมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วสำหรับเผ่าพันธุ์ชาวไซย่านี่จึงเป็นตัวแปรที่สำคัญว่าทำไมชาวไซย่านั้นถึงแข็งแกร่งนะครับมากกว่าปกติทั่วไปนะครับเพราะว่าเกิดมาก็พยายามจะฝึกซ้อมนะครับพยายามฝึกฝนในการต่อสู้ สู้ไปเรื่อยๆนะครับด้วยความสนุกของตนเองนะครับและนะครับความขี้โกงอีกหนึ่งสิ่งสำหรับชาวไซย่าเป็นสิ่งที่ติดตัวมาเลย เมื่อชาวไซย่านั้นบาดเจ็บนะครับแบบเจ็บปางตายเลยนะและได้รับการฟื้นฟูพลังมาแล้วก็นะครับชาวไซย่าคนนั้นก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับอย่างมหาศาลเลยนะครับซึ่งวิธีนี้ถ้าใครติดตามดราก้อนบอลภาค Z นั้นนะครับก็จะเห็นเนี่ยการพัฒนาการของชาวไซย่าจากสิ่งนี้ในหลาย ๆ ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเบจิต้าใกล้ตายนะครับตอนที่มาดาวโลกใช่ไหมและพี่แกก็กลับไปนะครับฟื้นฟูร่างกายนะครับจากที่ตอนแรกเนี่ยเป็นตัวกี้เลยนะครับไม่สามารถต่อสู้นะครับกับลูกน้องของฟรีเซอร์ได้สามารถชนะได้อย่างง่ายดายนะครับหรือหลาย ๆ ครั้งที่เราได้เห็นว่าชาวไซย่านั้นนะครับต้องถูกกระทืบก่อนนะครับให้ปางตายเลยนะและเมื่อกินถั่วเซียนปั๊บฟื้นฟูพลังปั๊บนะครับก็จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างมหาศาลซึ่งนี่แหละเป็นความขี้โกงอย่างหนึ่งของเผ่าพันธุ์ชาวไซย่านะครับยังดีนะที่อาจารย์โทริยามะอากิระนั้นนะครับ nerf สิ่งนี้จากชาวไซย่าไปนะครับเพราะเห็นว่า Goku Vegeta นั้นก็ขยันเจ็บเหลือเกินนะครับปางตายเหลือเกินและเมื่อฟื้นมาปั๊บก็แกร่งขึ้นอย่างมหาศาลนะครับก็เลย nerf ไปว่าเนี่ยถ้าแบบว่ามีการใกล้ตายบ่อยครั้งนะครับการฟื้นฟูและจะแข็งแกร่งขึ้นนั้นเนี่ยมันก็จะไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับมันก็มี limit ของตนเองอยู่แต่มันก็ยังเป็นความขี้โกงไงของเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าหรือยังมีอีกในแง่มุมหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการเปิดเผยมาในภายหลังนะครับว่าชาวไซย่านั้นมีเซลล์ S อยู่ในตัวทุกคนนะครับซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญเลยด้วยซ้ำที่จะกำหนดว่าชาวไซย่าคนนั้นจะสามารถแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าได้หรือเปล่านะครับซึ่งไอเซลล์ S นี้จะเป็นสิ่งที่สืบทอดต่อลงมาผ่านทางพันธุกรรมของชาวไซย่าคนนั้นๆนะครับและยิ่งชาวไซย่าคนนั้นเนี่ยมีจิตใจบริสุทธิ์ก็จะมีความแข็งแกร่งในการเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ง่ายนะครับอย่างทรังหรือโกเทนแบบนี้นะครับจึงทำให้เซลล์ S ยิ่งสูงเนี่ยยิ่งสามารถนะครับปลุกพลังขึ้นมาได้ง่ายกว่านะครับชาวไซย่าปกติทั่วไปอย่าง Vegeta กับ Goku ที่ต้องฝึกฝนอย่างหนักเพื่อที่ทำให้พวกเขานั้นสามารถกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าได้และจริงๆแล้วชาวไซย่านั้นนอกจากจะรักในการต่อสู้แล้วบางคนอาจขยันในการฝึกมากๆนะครับอย่างเช่น Goku กับ Vegeta ซึ่งแน่นอนมันก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ทำให้ Goku กับ Vegeta นั้นแข็งแกร่งระดับ top ๆของจักรวาลได้แต่ก็จะมีบางคนที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์นะครับอย่างเช่นโบรลี่อย่างนี้นะครับโอ้โหเกิดมาเนี่ยเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับในตำนานเลยก็ว่าได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์นะครับไม่ได้ฝึกฝนอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับฝึกน้อยมากๆแต่นะครับสามารถแข็งแกร่งนะครับในระดับ10ล้อเบรกแตกเลยก็ว่าได้นะครับต้องให้ Goku กับ Vegeta ฟิวชั่นกันเป็นโกจิต้าจึงจะสามารถจัดการในตัวของโบรลี่ได้นี่ขนาดเขาไม่ได้ฝึกอย่างจริงๆจังๆนะอย่าไปนับเลยการฝึกกับพ่อของตนเองนั้นแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยด้วยซ้ำแต่ในปัจจุบันนี้โบรลี่นั้นก็มีการฝึกนะครับกับวิทแล้วใช่ไหมซึ่งไอเนี้ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถพัฒนาในตัวของเขาได้ในแง่พลังโบรลี่โคตรโหดอยู่แล้วนะครับแต่ในแง่นะครับจิตใจของโบรลี่นั้นเนี่ยก็ต้องให้มันสงบมากกว่านี้เรียนรู้พลังให้มากกว่านี้ใช้พลังให้มีประโยชน์มากกว่านี้จึงจะสามารถเป็นระดับ top ได้นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งแง่พรสวรรค์ละกันของชาวไซย่าคนหนึ่งหรือจะอีกคนหนึ่งก็ได้อย่างโกฮังนะครับนับได้ว่าเป็นชาวไซย่าพรสวรรค์คนหนึ่งเลยนะครับถ้าพี่แกตั้งใจฝึกเนี่ยก็กล้าพูดเลยว่านะครับก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับอย่างล่าสุดก็ได้นะครับสำหรับโกฮังร่างบีดนะครับที่พี่แกนั้นนะครับไม่ได้ฝึกฝนอะไรมากมายก่อนหน้านี้พอจะเอาจริงนั้นนะครับความสามารถเนี่ยอยู่ในระดับที่สามารถต่อกรกับ Goku ได้เลยด้วยซ้ำนะครับทั้งที่พี่ Goku ของเรานั้นฝึกแทบเป็นแทบตายนะครับนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกชัดเจนเลยว่า ชาวไซย่านั้นนะครับมันมีพรสวรรค์นะครับเรื่องความสามารถเนี่ยมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วในหลาย ๆ คน และถ้าฝึกดีๆ แล้วแบบมีการมุ่งเน้นในการฝึกนะครับเอาง่ายขยันฝึกเหมือนพวก Goku กับ Vegeta ผมกล้าพูดเลยว่านะครับก็ไม่เป็นสองรองใครในการต่อสู้และช่วงหลังๆเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องไปในแง่มุมนะครับสายซูเปอร์ไซย่าแล้วเลยด้วยซ้ำนะครับอย่างโกฮังเนี่ยก็เป็นสายสัตว์ป่าของตนเองโบรลี่เป็นสาย Legendary นะครับหรือทางด้าน Vegeta กับ Goku นั้นก็จะมีสายที่ตนเองฝึกฝนจากอาจารย์ของตนเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่าชาวไซย่านั้นนะครับนับได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งระดับต้นๆของจักรวาลเลยก็ว่าได้นะครับแข็งแกร่งเนี่ยมันมาจากหลายสิ่งหลายอย่างด้านพรสวรรค์ของเขารักในการต่อสู้นะครับซึ่งถึงแม้จะเห็นว่าโกฮังนั้นเนี่ยไม่เน้นเลยที่จะฝึกนะครับหรือไม่ชอบต่อสู้ แต่เอาจริงๆ ผมว่าถ้าเขาต่อสู้เนี่ยเขาก็ชื่นชอบนั่นแหละแต่มันก็มีปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่าง ในตัวของเขาที่เขานั้นนะครับไม่อยากจะได้เท่านั้นเองนะครับแต่สรุปภาพรวมแล้วเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าก็คือเป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งละกันนะครับที่มีความแข็งแกร่งระดับสูง เป็นเผ่าพันธุ์ที่ potential สูงมากๆเลยที่พัฒนาตนเองขึ้นไป และอยู่ในระดับสูงของเรื่องได้นะครับอันนี้ผมยังไม่นับรวมนะครับชาวไซย่าจักรวาลที่6ที่เป็นจักรวาลที่พวกเขานั้นก็สามารถพัฒนาตนเองได้แบบก้าวกระโดดนะครับทั้งที่ไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างจริงจังๆเลยด้วยซ้ำนะครับมันมาจากพรสวรรค์ล้วนๆของคนในเผ่าพันธุ์นี้ และทุกคนที่เห็นบ้างครับคิดว่าชาวไซย่านั้นแข็งแกร่งระดับไหนกันนะครับคนนับได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งระดับต้นๆของจักรวาลได้หรือไม่ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมมาคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับดราก้อนบอลก็คอมเมนต์มาได้จัดให้ตามคำขอแน่นอน ช่วงนี้จะทำบ่อยนะครับเพราะเดี๋ยวอนิเมะเนี่ยมันมีโอกาสสูงแล้วล่ะจะมาในปีหน้าก็อยากให้ทุกคนนั้นปูพื้นฐานนะครับพูดคุยกันเกี่ยวกับดราก้อนบอลอย่างที่เรานั้นคุ้นชินกัน วันนี้คงต้องไปแล้วขอขอบพระคุณครับ